สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่ทางช่องอ่า YouTube นะครับของเพจไปดูบอลนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ของไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับพอดีผมอ่าแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับ จะทำการ stream นะครับ stream ก็คือจะ เอา ภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศจากหน้าสนามมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเนื่องจากว่าทางคุณก๊อฟนะครับที่เป็นแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นคนก่อตั้งเพจไปดูบอลเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าสนามเวมบลีย์แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะไลฟ์เข้ามาได้เนื่องจากว่า บรรยากาศเนี่ยคือสัญญาณสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย ไม่ไม่ดีเลยนะครับก็ใช้วิธีการเปิดคลิปนะครับทำเป็นส่งคลิปแล้วก็ส่งมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศหน้าสนามกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ใครจะได้แชมป์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับอันนี้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่หน้าบรรยากาศหน้าสนามกันครับ
สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่ถึงสนามเวมบลีย์แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูคาราบาวครับลิเวอร์พูลพบเชลซีนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ก่อนเวลาคิกออฟประมาณสองชั่วโมงนะครับ คนเพียบเลย สุดยอด
Fans drinking on Olympic Way and in the surrounding streets will be asked to hand over their alcohol and enforcement action may be considered. There is a wide range of pubs, bars, fan zones and restaurants available to enjoy in Wembley before the game. There may also be alcohol restrictions.
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเวมบลีย์แล้วนะครับ กำลังจะเข้าสนาม ตอนนี้ผมมาล่วงหน้าก่อนประมาณสองชั่วโมงนะครับ วันนี้คนเยอะมาก ดูครับ เนี่ยครับ คนกำลังทยอยเข้ามา โอ้วันนี้น่าจะ มันแน่นอนเลย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสดสดจากหน้าสนามเวมบลีย์นะครับที่ทางคุณก๊อฟนะครับเพจไปดูบอลนะฮะเดินทางไปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปกันแค่คนสองคนนะครับเราไปกันเป็นกลุ่มเลยนะฮะนี่ครับนี่ก็ไปกันทั้งหมดแปดท่านนะฮะอ่าเก้าท่านนะครับแล้วก็อยู่ที่หน้าสนามเวมบลีย์นะครับตอนนี้เนี่ยก็ไปก่อนเวลาสองชั่วโมงแล้วคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากนะฮะก็หน้าสนามเนี่ยก็จะมีทั้งของที่ระลึกนะครับเป็นของที่ระลึกประจำ ทัวร์นาเมนต์นะครับคือนัดชิงเนี่ยเวลาที่อังกฤษเนี่ยเวลาเขาจะเป็นเป็นแมตช์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีการทำผ้าพันคอธงนะครับแล้วของที่ระลึกต่างๆเนี่ยนะครับวางขายอยู่ที่หน้าสนามเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจากหน้าสนามนะครับอันนี้ผมก็เอามาให้ดูนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณโทรศัพท์นะครับค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะคนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาได้เป็นเป็นคลิปนะฮะเป็นคลิปเท่านั้นเองนะครับแล้วผมก็นำมาลงนะครับทางการ stream ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ประเทศไทยนะครับที่สนใจแมตช์คืนนี้นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับไปดู เรื่องของสถิติกันเล็กน้อยนะครับไปดูสถิติกันเล็กน้อยนะลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับครั้งนี้เนี่ยถ้าถ้าได้แชมป์นะครับจะเป็นแชมป์ครั้งที่เก้านะครับในถ้วยลีกคัพนะครับหรือว่าใช้ชื่อว่าคาราบาวคัพนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วนะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลน่าจะยังจำกันได้นะก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นปีที่เจอราร์ดนะครับได้แชมป์แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นยุคของทางเคนนี่เดอะบริชนะครับที่ พาทีมนะครับคือเข้ามาขัดตาทัพเนาะเรียกว่าเข้ามาขัดตาทัพชั่วคราวแล้วก็พาทีมได้แชมป์ได้โดยวันนั้นเนี่ยนะครับเสมอคาร์ดิฟในเวลา สองสอง นะครับเสมอคาร์ดิฟซิตี้แล้วก็ ไปชนะด้วยการ ดวลลูกจุดโทษนะครับในส่วนของเชลซีนะครับแชมป์ครั้งล่าสุดในถ้วยนี้เนี่ยนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ทางเชลซีเนี่ยยังเป็นแชมป์สมัยที่ห้าถ้าครั้งนี้เชลซีได้เนี่ยจะเป็นแชมป์สมัยที่หกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิติเล็กน้อยนะครับไปดูตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นตอนนี้เนี่ยเท่าที่เอาคร่าวๆนะครับเป็นตัวจริงทั้งสองทีมเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดจากเว็บจาก Live Score ให้ก็แล้วกันนะครับขออนุญาตแชร์ จากเว็บสกอร์ให้เนาะว่าตัวจริงเนี่ยนะครับ เขาจัดตัวทีมเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเคมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอ่าคร่าวๆนะพอดียังไม่ประกาศออกทางออกทางเป็นทางการนะครับในในทางสโมสรของทั้งสองทีมเนี่ยแต่ว่าทางเว็บไซต์สกอร์เนี่ยก็มีการ ประมวลผลหรือว่าได้ข่าวมาเขาก็รีบเอามาลงนะครับจะเห็นได้ว่าทางเชลซีเนี่ยซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นอ่าถ้าจับฉลากมานี่คือถือเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ตัวจริงยกทีมเลยนะก็จะมีเปลี่ยนแค่ทางเกปาอาริสบาลากานะครับที่มาเป็นผู้รักษาประตูในนัดนี้นะครับในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะคือนัดนี้เนี่ยเห็นตัวจริงลงหมดเลยนะครับไม่ได้เหมือนรอบที่ผ่านมาที่มีสลับตัวสำรองบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาเคสกอร์ดอนนะครับหรือว่าจะเป็นไทเลอร์มอร์ตันที่ที่เอามาเอ่อเล่นนะครับในนัดลีกคัพมาตั้งแต่แรกนะครับหรือจะเป็นคอตตัสซิมิการ์ดนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้อะไรเงี้ยนะฮะก็หลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับทั้งหมดเลยก็จะมีแค่โคฮิมเคเลเฮอร์นะฮะตัวเดียวที่เป็นตัวจริงนะครับซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยบอกไว้แล้วว่านัดถ้วยนี้เป็นถ้วยของเขาก็ต้องให้เขาก่อนนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันก็แล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้โหเชลซีรับถ้วยกี่โมงก็ถ้าชนะนะฮะก็จะประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับตีหนึ่งครึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นแฟนเชลซีนะครับชัวร์ๆนะก็เข้ามานะครับก็มาสักครู่เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่ผมที่ผมอ่าส่งให้ดูนะครับส่งให้ดูนะครับแล้วก็ นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะฮะว่าบรรยากาศหน้าสนามเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่ถึงสนามเวมบลีย์แล้วนะครับ วันนี้มาดูคาราบาวครับลิเวอร์พูลพบเชลซีนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ก่อนเวลาคิกออฟประมาณสองชั่วโมงนะครับ คนเพียบเลย สุดยอด
Fans drinking on Olympic Way and in the surrounding streets will be asked to hand over their alcohol and enforcement action may be considered. There is a wide range of pubs, bars, fan zones and restaurants available to enjoy in Wembley before the game. There may also be alcohol restrictions.
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเวมบลีย์แล้วนะครับ กำลังจะเข้าสนาม ตอนนี้ผมมาล่วงหน้าก่อนประมาณสองชั่วโมงนะครับ วันนี้คนเยอะมาก ดูครับ เนี่ยครับ คนกำลังทยอยเข้ามา โอ้วันนี้น่าจะ มันแน่นอนเลย
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับจากทาง หน้าสนามเวมบลีย์นะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากเห็นบรรยากาศสดๆติดตามเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังทยอยส่งคลิปเข้ามานะต้องบอกนิดนึงว่าหน้าสนามเนี่ยแบบค่อนข้างจะ คนเยอะมากๆนะครับทางคุณก๊อฟส่งมาให้นะครับนอกจากนี้แล้วนะฮะทางเพจไปดูบอลเราเนี่ยนะครับก็มีการจัดทริปนะครับจัดทริปไปดูบอลเร็วๆนี้ก็จะเป็นศึกแดงเดือดนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับที่เป็นคาราบาวครับเนี่ยเราไปกันเองนะครับโดยไม่ได้มีการจัดทริปแต่ว่าเหมือนทางคุณทางคุณก๊อฟเนี่ยนะครับก็มีการชวนเพื่อนๆเนี่ยไปดูถึงห้าแมตช์นะครับก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะฮะห้าแมตช์มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของคาราบาวครับแล้วนะครับก็จะมีแมนซิตี้นะครับปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ไปดูแล้วก็จะมี ยู ซี แอล นะครับ ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมนะครับนัดที่สองนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับวันนี้คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าเราเอ่อใครจะเป็นแชมป์อ่าคิดอย่างนี้ดีกว่ามีมีมีเดากันไหมนะครับแฟนเชลซีก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเชลซีได้อย่างแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเอ้ยลิเวอร์พูลมันก็ต้องได้ใช่ไหมฮะคือแบบมันเป็นเรื่องที่เป็นศึกที่มันไม่ยอมกันนะครับมันยอมใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็รอทางคลิปบรรยากาศนะคุณคนก๊อฟเนี่ยก็จะส่งมาให้เรื่อยๆนะนะฮะตอนนี้ก็จะส่งมาให้เรื่อยๆนะครับว่า อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะว่ามีส่งคลิปเข้ามาเพิ่มไหมนะครับ อ่าตอนนี้ที่หน้าสนามเนี่ยก่อนเวลาสองชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คนเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนะมีส่งคลิปเข้ามาเพิ่มนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังหาทางเปิดอยู่นะฮะ อ่านะครับ อ๋อนี่ฮะตอนนี้มีคลิปนะฮะได้เจอพี่ลิตเติ้ลโจด้วยนะครับพี่ลิตเติ้ลโจอยู่ที่อ่าหน้าสนามเหมือนกันนะครับนักอ่านักข่าวสายกีฬาจากสยามสปอร์ตนะครับตอนนี้กำลังอัปโหลดคลิปสักครู่นะ <laughs> นะครับอ่า โอเคนะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวคุณทางคุณก๊อฟเนี่ยก็จะส่งคลิปเข้ามานะครับนี่ก็จะมีบรรยากาศที่หน้าสนามอยู่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนอ่านะครับนี่ก็จะเป็นทีมงานที่เราที่เราไปกันนะครับเราไปกันนะครับก็จะมีประมาณสิบท่านนะครับที่อยู่หน้าสนามตอนนี้แต่คนไทยก็เยอะนะอ่าคนไทยก็ก็เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับที่ไปตอนนี้นะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะผมจะกำลังอัปโหลดคลิปให้นะครับวันนี้คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับบรรยากาศหน้าสนามตอนนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยเกมเนี่ยสูสีเพราะว่าทางเชลซีก็คงไม่ยอมอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าได้เนี่ยจะเป็นแชมป์ที่สองแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่เคยได้แชมป์ต้องบอกว่าไม่เคยได้แชมป์บอลถ้วยในประเทศเลยนะครับคือเขาชิงเนี่ยก็ผิดหวังหมดไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบหก ใช่ไหมที่เข้าชิงกับแมนซิตี้ก็แพ้ไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบอลถ้วยเจอร์เก้นคล็อปนี่ตายเรียบนะฮะแต่ว่ามาได้ ยู ซี แอล ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดคลิปสักครู่นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะคิกออฟบอลถ้วยจะคิกออฟนะครับคาราบาวครับเนี่ยห้าทุ่มครึ่ง นะครับห้าทุ่มครึ่งใครที่ อยู่หน้าจอนะครับก็เฝ้าดูกันได้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตโหลดคลิปให้ให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ นะครับ วันนี้ว่าถ้าคุณก๊อฟส่งเข้ามาแล้วแล้วผมพยายามอัปโหลดอยู่แต่ว่ามันอัปโหลดไม่ได้นะฮะตอนนี้กำลังติดปัญหาเล็กน้อยนะครับ
นี่มากันกี่วันครับ
สิบห้าวันค่ะ
สวัสดีพี่
นี่มากันกี่วันครับ ยาวเลย ยาวเลย นี่ลิเวอร์พูลทุกคนป่ะฮะ บรรยากาศไม่มีไม่มีนอก อ่า
ครับตอนนี้เราเป็นหนึ่งในกลุ่มคนไทยที่มาจากเมืองไทย
อ่า อ่ะเมื่อกี้ฝรั่งร้องเพลงแล้ว ตอนนี้ให้คนไทยร้องเพลงไหม
Council and its partners are enforcing a
ร้องเพลงชาติไทย ครับ
สวัสดีพี่
นี่มากันกี่วันครับ ยาวเลย ยาวเลย นี่ลิเวอร์พูลทุกคนป่ะฮะ บรรยากาศไม่มีไม่มีนอก อ่า
ครับตอนนี้เราเป็นหนึ่งในกลุ่มคนไทยที่มาจากเมืองไทย
อ่า อ่ะเมื่อกี้ฝรั่งร้องเพลงแล้ว ตอนนี้ให้คนไทยร้องเพลงไหม
Council and its partners are enforcing a
ร้องเพลงชาติไทย
zone.
โอเคครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ขออภัยติดขัดเล็กน้อยนะครับ ติดขัดเล็กน้อยนะสำหรับใครที่ เข้ามาดูบรรยากาศก่อนเกมนะครับ ก็เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้เราก็อาจจะขออนุญาตนะครับ จบการ stream นะครับ บรรยากาศหน้าสนามเท่านี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณที่นู่นน่าจะน่าจะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าไปในสนามเนี่ยจะ คนจะแย่งใช้สัญญาณกันนะครับ มันก็จะส่งข้อมูลกันค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวไว้ยังไงเนี่ยนะครับ ทางเพจไปดูบอลนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ยพรุ่งนี้จะทำการรวบรวมภาพบรรยากาศแล้วลงหน้าที่หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ยังไงวันนี้นะครับลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันห้าทุ่มครึ่งนะครับ ผลจะเป็นยังไงเนี่ย สู้ๆทั้งสองทีมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ